โอเคครับก็มาต่อกับพรบ ระเบียบข้าราชการพลเรือนนะครับ ก็จะมาต่อใน ส่วนของ หมวดที่ 7 นะครับ การดำเนินการทางวินัย ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 17 มาตรานะครับ ก็จะเริ่มที่มาตราที่ 90 ซึ่งกล่าวไว้ว่านะครับ เมื่อมีการกล่าวหานะครับหรือมีกรณีเป็นที่สงสัยว่า ข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ใดกระทำผิดวินัยนะครับ ให้ผู้บังคับบัญชามีหน้าที่ ต้องรายงานนะครับ ให้ผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา 57 ทราบโดยเร็ว และให้ผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา 57 นะครับดำเนินการตามพรบนี้ ตรงไฮไลท์สีเขียวนะครับคือ ดำเนินการโดย เร็วนะครับด้วยความยุติธรรมและ ปราศจากอคตินะครับ วรรคที่ 2 ผู้บังคับบัญชาหรือผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา 57 นะครับ ผู้ใดละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่ นะ หรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่สุจริตก็ให้ถือว่า ผู้นั้นกระทำผิดวินัยนะครับ เอาง่ายๆก็คือถ้าผู้บังคับบัญชาไม่ทำตามนะครับ ไม่รายงานผลนะครับ ก็จะต้องเป็นผู้กระทำผิดวินัยด้วยนะครับ วรรค 3 ก็คืออำนาจหน้าที่ของผู้บังคับบัญชานะครับ จะมอบหมาย ให้ผู้บังคับบัญชาระดับต่ำลงไปปฏิบัติแทน ตามหลักเกณฑ์ที่กพ.กำหนดก็ได้นะครับ ก็คือจะมอบหมายจะเป็นรองหรือว่านะครับ ต่ำลงไปนะครับ ก็ สามารถทำการรายงานแทนได้นะครับ สืบสวนสอบสวนนะครับ มาตราที่ 91 เมื่อได้รับนะครับรายงานตามมาตรา 90 หรือ ดังกล่าวเนี่ยปรากฏต่อผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา 57 นะ ก็ให้ผู้บังคับบัญชา รับดำเนินการนะครับหรือสั่งให้ดำเนินการสืบสวน หรือพิจารณาเบื้องต้นว่า กรณีมีมูลนะครับที่ควรกล่าวหาว่าผู้นั้นกระทำผิดหรือไม่ ถ้าเห็นว่ากรณีไม่มีมูลก็นะครับให้ยุติ เรื่องได้นะครับ วรรคที่ 2 คือในกรณีที่เห็นว่ามีมูลนะครับ ว่าข้าราชการพลเรือนผู้นั้นนะครับกระทำผิดวินัย โดยมีพยานหลักฐานเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ ก็จะให้ดำเนินการตามมาตรา 92 และ 93 โดยมาตรา 92 นะครับ ก็คือ ถ้าปรากฏว่ามีมูลนะครับ มีมูลความผิดนั่นเองนะ ถ้าความผิดนั้นนะครับมิใช่เป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง และได้แจ้งข้อกล่าวหาและสรุปพยานหลักฐานนะครับที่ผู้ถูกกล่าวหาทราบแล้วนะครับ พร้อมทั้งนะครับรับฟังคำชี้แจงของผู้ถูกกล่าวหาแล้วนะครับ ก็ให้ผู้บังคับบัญชาสั่ง ลงโทษนะครับ โดยนะครับ ไม่ตั้งคณะกรรมการสอบสวนก็ได้นะครับ ข้อที่2คือในกรณีตามวรรคหนึ่ง ถ้าผู้บังคับบัญชาเห็นว่า ผู้ถูกกล่าวหา ไม่ได้กระทำผิดก็ให้สั่งยุติเรื่อง โอเคครับมาตรา 93 ในกรณีที่ผลการสืบสวนนะครับปรากฏว่า มีมูลเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะครับ ผู้บังคับบัญชาก็ต้องแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน ซึ่งในการสอบสวนต้องแจ้งข้อกล่าวหาและสรุปพยานหลักฐาน ให้ผู้ถูกกล่าวหาทราบนะครับพร้อมทั้งรับฟังคำชี้แจง และเมื่อคณะกรรมการสอบสวนนะครับดำเนินการเสร็จก็ให้รายงานผลการสอบสวนและ ความเห็นต่อผู้บังคับบัญชา ซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา 57 ไม่ว่าจะเป็น อธิบดีปลัดนะครับ นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีอะไรพวกนี้นะครับ วรรคที่2ก็คือถ้าผู้บังคับบัญชานะครับ เห็นว่า ผู้ถูกกล่าวหาไม่ได้กระทำผิด ก็ให้สั่งยุติเรื่องนะครับ แต่ถ้าเห็นว่าผู้ถูกกล่าวหาได้กระทำความผิด ก็ให้ดำเนินการ ต่อไปนะครับตามมาตรา 96 หรือมาตรา 97 โอเคมาดูมาตรา 94 นะครับการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะครับ สำหรับกรณีที่ข้าราชการพลเรือน ตำแหน่งต่างกันหรือต่างกรมหรือต่างกระทรวงนะครับ ถูกกล่าวหากระทำความผิดวินัยร่วมกัน จะต้องดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับซึ่งมีอยู่4ข้อนะครับ ข้อที่1นะครับสำหรับข้าราชการพลเรือนสามัญในกรมเดียวกัน ที่อธิบดีหรือปลัดกระทรวงนะครับถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัย ร่วมอยู่กับผู้ใต้บังคับบัญชาก็ให้ ปลัดกระทรวงนะครับหรือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเป็นผู้สั่งแต่งตั้ง คณะกรรมการสอบสวน ต่อไปนะครับข้อที่2สำหรับข้าราชการพลเรือนสามัญ ต่างกรมนะครับในกระทรวงเดียวกัน กระทำผิดวินัยเนี่ยก็ให้ปลัดนะครับปลัดกระทรวงเป็นผู้ แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะครับเว้นแต่นะครับกรณีที่ปลัดถูกกล่าวหานะครับร่วมด้วยนะ ถ้าปลัดถูกกล่าวหาก็ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับเป็นผู้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน ข้อที่3นะครับสำหรับ ข้าราชการพลเรือนสามัญ ต่างกระทรวงกัน ถูกกล่าวหากระทำผิดวินัยร่วมกันก็ ให้ผู้บังคับบัญชานะครับซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุ ตามมาตรา57ร่วมกันนะครับร่วมกันแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน เว้นแต่เป็นกรณีที่ผู้ถูกกล่าวหาดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง ก็ให้นายกรัฐมนตรีนะครับเป็นผู้สั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน ข้อ4ก็คือกรณีอื่นๆนะครับนอกเหนือจากนี้ก็ ให้เป็นไปตามกำหนดในกฎกพ.นะครับ เอาง่ายว่าถ้า ตำแหน่งไหนนะครับเราก็ไปดูว่า ตำแหน่งที่สูงกว่าอะไรครับจะได้ เป็นผู้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะครับ โอเคสำหรับมาตรา 95 นะครับ หลักเกณฑ์วิธีการและระยะเวลาที่ เกี่ยวกับการดำเนินการทางวินัยนะครับให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกพ.ระยะเวลาก็มาดูว่า กพ.กำหนดนะครับตามกพ.กำหนด และในกรณีนะครับที่เป็นความผิดที่ปรากฏชัดแจ้งนะครับ ตามที่กำหนดในกฎกพ.จะดำเนินการทางวินัยโดยไม่ต้องสอบสวนก็ได้โอเค ต่อมานะครับมาตรา 96 กรณีที่นะครับผู้ใดกระทำผิดวินัยอย่าง ไม่ร้ายแรงนะครับ ถ้าไม่ร้ายแรงนะครับผู้บังคับบัญชาจะสั่ง ภาคทัณฑ์นะครับ ตัดเงินเดือนลดเงินเดือน แล้วแต่กรณีนะครับ วรรคที่2ก็คือในกรณีมีเหตุอันควรลดหย่อนนะครับ ก็จะนำมาประกอบพิจารณาลดโทษก็ได้ แต่สำหรับการลงโทษภาคทัณฑ์นะครับให้ใช้เฉพาะกรณีกระทำผิดวินัยเล็กน้อย วรรคที่3ในกรณีกระทำผิดวินัยเล็กน้อยนะครับและมีเหตุอันควรงดโทษ จะงดโทษให้โดยนะครับให้ทำทัณฑ์บนเป็นหนังสือนะครับหรือว่ากล่าวตักเตือนก็ได้ วรรคที่4นะครับ การลงโทษตามมาตรานี้นะครับผู้บังคับบัญชาจะมีอำนาจสั่งลงโทษผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา ในสถานโทษและอัตราโทษใดเนี่ย ก็ให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกพ.ก็เน้นย้ำนะครับถ้าไม่ร้ายแรงนะครับก็จะถูกภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนลดเงินเดือน ถ้า กระทำผิดวินัยเล็กน้อยอย่างนี้นะ ก็จะต้องทำ ทัณฑ์บนนะครับเป็นหนังสือหรือว่ากล่าวตักเตือนนะ ต่อมาครับมาตรา 97 นะครับ ก็ภายใต้บังคับวรรค 2นะครับข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ใดนะครับ กระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง ถ้ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะครับก็มีอยู่2โทษเท่านั้นนะก็คือ ปลดออกหรือไล่ออกนะครับ ถ้ามีเหตุอันควรลดหย่อนนะครับสามารถลดโทษได้นะครับแต่ห้ามมิให้ลดโทษต่ำกว่า ปลดออกนะครับคือยังไงก็ต้องโดนปลดออกแน่นอนนะ แต่จะโดนไล่ออกหรือเปล่านี่ก็มาดูโทษอีกทีนึง วรรคที่2ครับ ในกรณีที่คณะกรรมการสอบสวนนะครับหรือผู้แต่งตั้ง หรือผู้มีอำนาจนะครับ ตามมาตรา94เห็นว่า ข้าราชการเนี่ยกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง ให้ผู้บังคับบัญชานะครับซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา57ส่งเรื่องครับส่งเรื่อง ให้อกพ.จังหวัด หรือกรมหรืออกพ.กระทรวงเนี่ย ซึ่งผู้ถูกกล่าวหาสังกัดอยู่นะครับ แล้วแต่กรณี จะต้องเป็นผู้พิจารณานะครับ ก็คืออกพ.จังหวัดอกพ.กรมอกพ.กระทรวงจะเป็นผู้พิจารณา ตามที่คณะกรรมการสอบสวนหรือผู้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนเนี่ย ส่งเรื่องเข้ามานะครับ เมื่ออกพ.นะครับมีมติเป็นประการใดนะครับก็คือได้ตัดสินเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ให้ผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา57นะครับ สั่งหรือปฏิบัติให้เป็นไปตามนั้นเลยนะครับสั่งแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะ ซึ่งจะกำหนดในกฎกพ.สำหรับวรรคที่3นะครับในกรณีที่ผู้บังคับบัญชานะครับ ซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา57นะครับไม่ใช้อำนาจ คือไม่ทำอะไรเลยนะครับก็ให้ผู้บังคับบัญชา ตามมาตรา57ที่ระดับเหนือขึ้นไปนะครับสมมุติว่าเป็น อธิบดีไม่ทำอะไรเลยนะครับก็จะต้องเป็นปลัดกระทรวงนี่นะ ดำเนินการแทนก็ได้นะครับ วรรคที่4นะครับผู้ใดถูกลงโทษปลดออก ให้มีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จบำนาญนะครับเสมือนว่า ผู้นั้นลาออกจากราชการ ก็ยังมี บำเหน็จบำนาญให้อยู่นะครับ ต่อมาครับมาตรา 98 ข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ใดนะครับ ให้ข้อมูลต่อผู้บังคับบัญชาหรือ ให้ถ้อยคำนะครับในฐานะพยาน ต่อผู้มีหน้าที่สืบสวนสอบสวนนะครับอันเป็นประโยชน์และเป็นผลดีเนี่ย ผู้บังคับบัญชาอาจพิจารณาให้บำเหน็จความชอบเป็นกรณีพิเศษได้นะครับก็คือคนที่มาเป็นพยานนะครับ ก็จะได้บำเหน็จความชอบไปด้วยนะครับ และในวรรคที่2ก็คือ ถ้าผู้ใดอยู่ในฐานะที่อาจจะถูกกล่าวหาร่วมกระทำผิดวินัยด้วยนะ แต่ว่ามาให้ข้อมูลนะครับต่อผู้บังคับบัญชาหรือให้ถ้อยคำ นะครับ จนเป็นเหตุให้นะครับมีการสอบสวนพิจารณาทางวินัยแก่ผู้เป็นต้นเหตุ แห่งการกระทำความผิดนะครับ ผู้บังคับบัญชาก็อาจใช้ดุลพินิจ กันผู้นั้นไว้เป็นพยานนะครับหรือ พิจารณาลดโทษทางวินัย ได้นะครับ ก็ใครสำนึกผิดนะครับมารายงานแก่ผู้บังคับบัญชาก็ผู้บังคับบัญชาก็ อาจจะลดโทษทางวินัยให้ได้นะครับ โอเคนะครับต่อมาวรรค3ก็คือข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ใดนะครับให้ข้อมูลหรือให้ถ้อยคำในฐานะพยาน ตามวรรค1วรรค2นะครับแต่ปรากฏว่าเป็นเท็จนะ ถ้าเป็นเท็จก็คือกระทำผิดวินัยนะครับ วรรคที่4นะครับหลักเกณฑ์และวิธีการนะครับในการบำเหน็จความชอบการเป็นพยานการลดโทษและการให้ความคุ้มครองพยาน ก็ให้เป็นไปตามกำหนดในกฎกพ.นะครับ การบำเหน็จความชอบการเป็นพยานการลดโทษการให้ความคุ้มครองพยาน วรรคสุดท้ายนะครับก็คือกฎกพ.นะครับว่าด้วยการคุ้มครองพยาน ตามวรรค4นะ จะกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการที่ สำนักงานกพ.นะครับหรือผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจสามัญจูตามมาตรา57จะดำเนินการนะครับย้ายโอน หรือดำเนินการอื่นใดนะครับโดย ไม่ต้องได้รับความยินยอม หรือเห็นชอบจากผู้บังคับบัญชาข้าราชการผู้นั้น และไม่ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนหรือกระบวนการตามที่บัญญัติไว้ในพรบนี้ได้ ก็คือถ้ากรณีนะครับเรารู้พยานแล้วนะครับ แต่เราต้องการให้ความปลอดภัยแก่พยานเราสามารถสั่งย้ายหรือโอนพยาน ได้เลยนะครับโดยไม่ต้อง ถามความเห็นจากใครเลยนะ ต่อมานะครับมาตรา 99 นะครับ ให้กรรมการสอบสวนนะครับเป็น เจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาและมีอำนาจนะครับ เช่นเดียวกับพนักงานสอบสวนนะครับตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา เพียงเท่าที่นะครับเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ ของ กรรมการสอบสวนและโดยเฉพาะ ให้มีอำนาจดังต่อไปนี้นะครับ มี2ข้อนะครับก็คือ เรียกให้กระทรวงกรมส่วนราชการและวิสาหกิจหน่วยงานอื่นของรัฐนะครับ <coughs> หรือห้างหุ้นส่วน บริษัท มาชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับส่งเอกสารและหลักฐาน ที่เกี่ยวข้องนะครับส่งผู้แทนหรือ บุคคลในสังกัดมาชี้แจงหรือให้ถ้อยคำนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่สอบสวน ข้อ2ก็คือเรียกผู้ถูกกล่าวหาหรือบุคคลใดๆมาชี้แจงหรือให้ถ้อยคำ หรือให้ส่งเอกสารและหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องที่สอบสวน ก็คือเอาง่ายว่าเรียกได้หมดนะฮะถ้าเราจะมีการสอบสวนเนี่ยเราสามารถเรียก ใครก็ได้ที่เกี่ยวข้องนะครับมาชี้แจง ต่อมานะครับมาตราที่100นะครับซึ่งจะมีการแก้ไขนะครับ โดยฉบับที่3ปี2562นะครับ ซึ่งกล่าวว่านะครับข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับผู้ใดซึ่งออกจากราชการและ มิใช่เหตุเพราะตายนะครับ มีกรณีถูกกล่าวหา เป็นหนังสือก่อนออกจากราชการ ก็ง่ายว่า เป็นข้อกล่าวหาอื่นนะครับที่ไม่ใช่เพราะเหตุตายนั่นเอง ว่านะครับขณะรับราชการนะครับได้กระทำหรือละเว้น กระทำการใดอันเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง อย่างร้ายแรงนะครับ ถ้าเป็นการกล่าวหาต่อผู้บังคับบัญชาของผู้นั้นหรือ ผู้มีหน้าที่สืบสวนสอบสวนนะครับหรือตรวจสอบตามกฎหมายหรือระเบียบของทางราชการ หรือเป็นการกล่าวหานะครับของผู้บังคับบัญชาของผู้นั้น หรือมีกรณี ถูกฟ้องคดีอาญาหรือต้องหาคดีอาญาก่อนออกจากราชการ นะว่าในขณะรับราชการนะครับ ได้กระทำความผิดอาญานั้นนะครับมิใช่เป็นความผิดที่ได้กระทำโดยประมาท ที่ไม่เกี่ยวกับราชการหรือความผิดลหุโทษนะครับ ผู้มีอำนาจนะดำเนินการทางวินัยเนี่ยมีอำนาจดำเนินการสืบสวนหรือ พิจารณาดำเนินการทางวินัยและ สั่งลงโทษตามที่บัญญัติไว้ในหมวดนี้ นะครับต่อไปได้นะครับเสมือนว่าผู้นั้นยังไม่ได้ออกจากราชการ แต่ต้อง สั่งลงโทษภายใน3ปีนะครับ ก็ง่ายว่าข้าราชการที่ออกจากราชการไปแล้วนะครับ แต่มาพบทีหลังว่ามีความผิดเนี่ย ก็นะครับจะถูก สั่งลงโทษภายใน3ปีนะครับถ้าสอบสวนแล้วพบว่ามีความผิดจริงๆนะครับ คือออกไปแล้วแล้วถ้าทำไม่ดีเนี่ยถ้าคุณโดนตรวจสอบก็มีสิทธิ์โดน เข้าคุกนะครับ โอเค ต่อมานะครับ บอกว่ากรณีตามวรรคหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นการกล่าวหาหรือฟ้องคดีอาญาเนี่ยหรือต้องหาคดีอาญาหลังจากที่ ข้าราชการได้ออกราชการไปแล้วนะครับให้ผู้มีอำนาจเนี่ยสืบสวนสอบสวนหรือพิจารณาดำเนินการทางวินัยนะและสั่งลงโทษนะครับ ตามบทบัญญัติหมวดนี้นะครับเสมือนว่าผู้นั้นยังไม่ได้ออกจากราชการนะ โดยต้องเริ่มทำการสอบสวนภายใน1ปีนะ การสอบสวนต้องสอบสวนภายใน1ปีนะครับแล้วก็สั่งลงโทษเช่นเดียวกันนะภายใน3ปี วรรคที่4นะครับ สำหรับกรณี ที่เป็นความผิดนะครับที่เห็นชัดแจ้ง ก็จะต้องสั่งลงโทษภายใน3ปีเช่นกัน อันนี้ก็จำไว้เลยนะครับเพราะว่าข้อสอบออกอยู่แล้วนะครับออกแน่นอนนะ จะลงโทษคือ ย้อนหลังอ่ะโดนย้อนหลังนะนับแต่วันที่ผู้นั้นออกจากราชการ วรรค ต่อมานะครับก็คือในกรณีที่ศาลปกครองมีคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับ ให้เพิกถอนคำสั่งลงโทษนะครับหรือองค์กรพิจารณา อุทธรณ์คำสั่งลงโทษทางวินัยหรือว่า องค์กรตรวจสอบรายงานการดำเนินการทางวินัย มีคำวินิจฉัยนะครับถึงที่สุดแล้วนะครับ หรือมีมติให้เพิกถอนคำสั่ง เหตุเพราะกระบวนการดำเนินการทางวินัยเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ให้ผู้มีอำนาจดำเนินการทางวินัยนะครับดำเนินการทางวินัยให้แล้วเสร็จภายใน2ปี ภายใน2ปีนะครับอันนี้กรณีที่ว่า กระบวนการดำเนินการทางวินัยเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ก็ต้องทำให้แล้วเสร็จภายใน2ปีนับแต่วันที่คำพิพากษาถึงที่สุดนะครับ คราวนี้นะครับการดำเนินการทางวินัยตามวรรค1 2 3นะครับถ้า ผลการสอบสวนพิจารณาปรากฏว่า ผู้นั้นกระทำผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรงก็ให้งดโทษนะครับ สำหรับวรรคสุดท้ายก็คือความในมาตรานี้นะครับมิให้ใช้บังคับแก่ข้าราชการพลเรือนสามัญ ซึ่งถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน ตามมาตรา101โอเคนะครับมาต่อกันนะครับมาตราที่100นะครับทับ1อันนี้ก็แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เพิ่มเติมนะครับจากฉบับที่3นะครับพ.ศ. 2562 ในวรรคที่1นะครับก็คือในกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับหรือ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับในภาครัฐ มีมติชี้มูลความผิดข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ใดนะครับซึ่งออกจากราชการแล้ว ก็คือพวกองค์กรต่างๆนะครับ ชี้มูลความผิดแล้วว่า ข้าราชการผู้นั้น มีความผิด การดำเนินการที่วินัยและสั่งลงโทษแก่ข้าราชการพลเรือนสามัญผู้นั้นนะครับให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กำหนด ไว้ในกฎหมายนะครับประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับ หรือกฎหมายว่าด้วยมาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต โอเคครับในวรรคสุดท้ายก็คือ การดำเนินการทางวินัยตามวรรคหนึ่งนะครับหากปรากฏว่าผู้นั้นกระทำผิดวินัย ไม่ร้ายแรง ก็ให้งดโทษ ต่อมานะครับ มาตราที่101แก้ไขเพิ่มเติมเช่นกันครับฉบับที่3ใน วรรคที่1นะครับกล่าวว่า ข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ใดนะครับ มีกรณีถูกกล่าวหากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะครับ จนถูกตั้งกรรมการสอบสวนหรือถูกฟ้องคดีอาญาหรือต้องหาว่ากระทำความผิด อาญา เว้นแต่เป็นความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษนะครับ ผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา57มีอำนาจสั่งพักราชการ หรือสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ เพื่อรอ ฟังผลนะครับการสอบสวน วรรคที่2ครับถ้า ภายหลังปรากฏว่าผลการสอบสวนนะครับมิได้กระทำผิดวินัยเนี่ยก็ให้ผู้มีอำนาจสั่งให้ผู้นั้นกลับเข้า ปฏิบัติราชการนั่นเองนะครับ คราวนี้จะกลับมาในตำแหน่งใดก็ให้เป็นไปตามที่กพ.กำหนดนะครับ วรรคต่อมานะครับเมื่อได้มีการสั่งให้ข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ใดพักราชการ หรือนะครับ ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ แล้วปรากฏว่า ผู้นั้นมีกรณีถูกกล่าวหากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง ในกรณีอื่นๆนะฮะ ผู้บังคับบัญชานะครับอาจมีอำนาจดำเนินการสอบสวน และแต่งตั้งกรรมการสอบสวนนะครับตลอดจนดำเนินการ ทางวินัยนะครับตามที่บัญญัติไว้ในหมวดนี้ต่อไปได้นะครับ ต่อมานะครับวรรคต่อมาในกรณีที่สั่งให้ผู้ถูก สั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับกลับเข้ารับราชการ นะหรือสั่งให้ผู้ ถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยออกจากราชการด้วยเหตุอื่นที่ไม่ใช่เป็นการลงโทษเพราะการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง ก็ให้ผู้นั้นมีสถานภาพนะครับเป็นข้าราชการพลเรือนตลอดระยะเวลาระหว่างที่ถูกสั่งให้ออกจากราชการนั่นเองนะ เสมือนว่าผู้นั้นถูกสั่งพักราชการ วรรคต่อมานะครับเงินเดือนนะครับเงินอื่นที่จ่ายเป็นรายเดือนและเงินช่วยเหลืออย่างอื่นนะและการจ่ายเงินดังกล่าวของผู้ถูกสั่งพักราชการและ ถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนให้เป็นไปตามระเบียบให้เป็นไปตามกฎหมายนะหรือระเบียบว่าด้วยการนั้น ต่อมานะครับการสั่งพักราชการให้สั่งพัก ตลอดเวลา ที่สอบสวนนะฮะหรือพิจารณา เว้นแต่ผู้ถูกสั่งพักราชการเนี่ย ไปร้องทุกข์ตามมาตรา122นะครับ แต่คราวนี้นะฮะผู้มีอำนาจเนี่ยพิจารณาแล้วว่า สั่งให้ผู้นั้นนะกลับเข้าปฏิบัติหน้าที่ราชการ ก่อนการสอบสวนเสร็จสิ้นนะเนื่องจากพฤติกรรมเนี่ยไม่ได้มีอุปสรรคต่อการสืบสวนนะฮะ และไม่ก่อให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยหรือเนื่องจากการดำเนินการทางวินัยเนี่ย ได้พ้นไปแล้ว1ปีนะครับ นับแต่วัน พักราชการนะ ก็ให้ผู้นั้นกลับเข้าปฏิบัติหน้าที่ราชการก่อนสอบสวนหรือพิจารณาเสร็จสิ้นนั่นเอง วรรคต่อมานะฮะให้นำความในวรรค6มาใช้บังคับกับกรณีถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน ต่อไปวรรคสุดท้ายนะฮะหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการสั่งพักราชการการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนระยะเวลาให้พักราชการ และให้ออกจากราชการไว้ก่อน การให้ กลับเข้าปฏิบัติราชการ อันนี้ก็ เป็นไปตามที่ กำหนดในกฎกพ.นะครับ มาตราที่102นะฮะการลงโทษ ข้าราชการสามัญนะครับ ในส่วนราชการที่มีกฎหมายว่าด้วยวินัยข้าราชการ โดยเฉพาะในกรณีเป็นความผิด วินัยอย่างไม่ร้ายแรงนะครับ ตามพรบนี้จะลงโทษนะตามพรบนี้หรือลงโทษหรือลงทัณฑ์นะหรือลงโทษตามกฎหมายว่าด้วย วินัยข้าราชการนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งตามสมควรแก่กรณีและพฤติการก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงตามพรบนี้ไม่ว่าจะลงทัณฑ์หรือลงโทษตามกฎหมายดังกล่าวหรือไม่เนี่ย ก็ให้ผู้บังคับบัญชาเป็นผู้พิจารณานะครับ มาตราที่103นะฮะ ผู้บังคับบัญชาได้สั่งลงโทษ ตามพรบนี้หรือลงทัณฑ์ตามกฎหมายว่าด้วยวินัยข้าราชการ โดยเฉพาะนะครับ หรือสั่งยุติหรืองดโทษนะ แล้วนะครับ พอสั่งเสร็จแล้วก็ให้รายงานอกพ.กระทรวงนะซึ่งผู้ถูกดำเนินการทางวินัยสังกัดอยู่เพื่อพิจารณา เว้นแต่ต่างกระทรวงกันนะครับ ก็ให้เป็นตามมติอกพ.กระทรวง ก็ให้รายงานกพ.นะครับตามระเบียบที่กพ.กำหนด วรรคที่2นะในกรณีที่อกพ.กระทรวงหรือว่ากพ.เนี่ย เห็นว่าการดำเนินการเนี่ยทางวินัยไม่ถูกต้องหรือไม่เหมาะสม หากมีมติเป็นประการใดนะครับ ก็ให้ผู้บังคับบัญชาสั่งหรือปฏิบัติให้เป็นไปตามที่อกพ.กระทรวงหรือกพ.มีมติ ในวรรคสุดท้ายนะครับ ในกรณีตามวรรค2และในการ ดำเนินการตามมาตรา104ให้กพ.มีอำนาจนะครับ สืบสวนใหม่สอบสวนใหม่นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับมาตราที่104ในการดำเนินการของอกพ.กระทรวงนะครับ หากผู้แทนกพ.เนี่ยซึ่งเป็นกรรมการในอกพ.กระทรวงดังกล่าว เห็นว่าการดำเนินการนะครับไม่เป็นไปตามพรบนี้หรือปฏิบัติไม่เหมาะสม ก็ให้รายงานกพ.นะครับ เพื่อพิจารณาต่อไป เมื่อมีมติประการใดก็ให้ผู้บังคับบัญชาดำเนินการตามนั้นนะครับ เว้นแต่ผู้ถูกลงโทษได้อุทธรณ์คำสั่งลงโทษนะของผู้บังคับบัญชาต่อกพค.นะครับ ในกรณีเช่นนี้นะฮะให้กพ.แจ้งมติต่อกพค.เพื่อประกอบการพิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์ ต่อมานะครับมาตรา105เมื่อมีกรณีเพิ่มโทษลดโทษงดโทษยกโทษนะ ให้ผู้สั่งมีคำสั่งใหม่ และในคำสั่งดังกล่าวให้สั่งยกเลิกคำสั่งลงโทษเดิม นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามกฎกพ.นะครับ เมื่อมีโทษใหม่ขึ้นมาก็ต้องยกเลิกคำสั่งเดิมแล้วก็ให้อ้างอิงคำสั่งใหม่นะครับ ต่อมาครับมาตรา106ข้าราชการพลเรือนสามัญนะซึ่งโอน มาตามมาตรา64ผู้ใดกระทำผิดวินัยอยู่ก่อนวันโอนมาบรรจุ ให้ผู้บังคับบัญชาของข้าราชการพลเรือนสามัญผู้นั้นนะครับดำเนินการทางวินัยตามหมวดนี้ โดยอนุโลมแต่ถ้าเป็นเรื่องที่อยู่ระหว่างสอบสวนสืบสวนหรือพิจารณา ของผู้บังคับบัญชาเดิมก่อนวันโอนนะฮะก็ให้ สืบสวนพิจารณาหรือสอบสวนต่อไปจนเสร็จนะครับ แล้วส่งเรื่องให้ผู้บังคับบัญชาของข้าราชการพลเรือนสามัญผู้นั้น พิจารณาดำเนินการต่อไปนะ ตามหมวดนี้โดยอนุโลม แต่ทั้งนี้นะในการสั่งโทษทางวินัย ให้พิจารณาตามความผิดและลงโทษตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น หรือกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการที่โอนมานั้นแล้วแต่กรณีนะครับ ก็ง่ายว่า คนที่อยู่ท้องถิ่นหรืออยู่หน่วยงานอื่นจะโอนมาอีกหน่วยงานนึงแล้วกรณีมีการอยู่ในระหว่างการสืบสวน ก็ให้ผู้บังคับบัญชาคนเดิมนี่แหละครับทำการสืบสวนจนแล้วเสร็จไปก่อน นะอันนี้ก็ วันนี้ก็ จบที่มาตรา106ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมาต่อในมาตรา107ต่อไปนะครับ